อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไรลองมองบนฟ้าแสงไกล
อวยพรวันเกิดน้องมายู ปัจจุบันหนูน้อยคนนี้อายุ สิบ ขวบเต็มแล้ว โตเร็วมาก ทำเอาพ่อแม่พี่ป้าน้าอาใจหาย จากหนูน้อยที่มัดผมแกละสองข้างในวันนั้น เผลอแป๊บเดียวก็จะเป็นสาวแล้ว ขอให้น้องมายูมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกคนแบบนี้ตลอดไปเลย
เพราะเธอเข้ามาทำให้
ยิ่งไปย้อนดูภาพน้องมายูสมัยเด็กๆ จากหนูน้อยขี้อ้อนแก้มป่อง สมัยที่ยังเป็นพิธีกรในรายการดาวินชี ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่ทำเอาคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็แอบใจหายในการโตไวของลูกไม่น้อยเลยทีเดียว โดยที่แม่เมย์ก็ได้อวยพรวันเกิดลูกสาว แจกภาพรอยยิ้มกว้างของน้องมายู พร้อมกับเขียนคำอวยพรที่อยู่ด้วยกันมาสิบปีแล้ว ขอให้น้องมายูเติบโตเป็นคนดี มีแต่คนรักคนเมตตา เทวดาคุ้มครอง ปกปักรักษาในทุกเรื่อง ขณะที่พ่อหนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับลูกสาว สมัยตั้งแต่ที่ยังเป็นแบเบาะรักน้องมายูที่สุดในโลก ขอให้ลูกสาวตัวน้อยคนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆ เป็นคนดีในสังคม งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง รวมไปถึง เอฟ ซี ต่างก็เข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับน้องมายูกันอย่างล้นหลาม อีกทั้งก็ยังปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆ ว่ายิ่งโตก็ยิ่งเฉิดฉายออร่าสุดๆ แถมนับว่าน้องมายูยิ่งโตก็ยิ่งถอดแบบพ่อแม่มาเต็ม ทั้งยังมีความสามารถรอบด้าน เป็นเด็กกิจกรรมประจำโรงเรียน พูดภาษาอังกฤษได้อย่างไฟแลบ
The most common language in Brazil is Portuguese, and the capital city is Brasilia.
สมกับชื่อเป็นลูกพ่อของแท้ และก็ยังฉายแววในวงการบันเทิง ตามรอยคุณพ่อคุณแม่ เป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น ประเดิมผลงานละครที่น้องมายูเดินมาบอกกับแม่เองเลยว่าอยากลองเล่น งานนี้ก็ทำเอาแม่เมย์เซอร์ไพรส์ไม่น้อยที่ลูกสาวเอ่ยปากขอเล่นละครกับแม่สักเรื่อง อนาคตฉายแววนางเอกซุปตาไม่เกินเอื้อม
เซอร์ไพรส์ปกติเขาเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องการ
แสดง
แสดงหรือโชว์หรือถ่ายหรือทำอะไรเลยปกติจะมีงานไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบงานโชว์ตัวงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยรับ
ไม่รับ
เรียกได้ว่าแม่เมย์ก็คอยอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวคนนี้เสมอ เริ่มมีการหัดแต่งหน้าขออนุญาตคุณแม่เจาะหูทำสีผม เป็นการบ่งบอกว่าน้องมายูเริ่มโตเป็นสาวแล้วก็หันมารักสวยรักงามมากขึ้นทุกวันน้องมายูโตไวมากจริงๆ แค่สิบขวบก็เริ่มจะสูงเท่าคุณแม่แล้ว ซึ่งสาวน้อยคนนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นแก้วตาดวงใจของทั้งคู่ เห็นได้จากการที่เอาใจใส่ตั้งแต่อยู่ในท้องจนมาถึงปัจจุบันที่เริ่มโตเป็นสาวแล้ว เพราะขณะที่ตั้งชื่อให้กับน้องมายู พ่อหนุ่มกับแม่เมย์ก็ยังใส่ใจขั้นสุด เห็นได้จากที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านรายการตีท้ายครัวที่ออกฉายเมื่อปี ห้าเจ็ด โดยที่พี่หนุ่มได้เผยว่าตอนแรกก็หาชื่อไปเรื่อยๆว่าจะเอาชื่ออะไรดี คิดกับแม่เมย์ก่อนที่จะมาเจอคำว่ามายูเพราะว่าเวลาเขียนภาษาอังกฤษตัวสะกดจะเขียนคล้ายกับชื่อของแม่เมย์และก็ยังมีความหมายลึกซึ้งด้วย งานนี้ก็ขอให้น้องมายูเติบโตมาเป็นเด็กที่สดใสแข็งแรง แล้วก็ขอให้เป็นที่รักแฟนๆตลอดไป